สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็มาลุยข้อที่ 12 จนถึงข้อที่ 22 นะคะ ก็ข้อที่ 12 นะคะ 4x ลบ 8y ทั้งหมดยกกำลัง 2 เขียนใหม่ก็ได้เป็น 4x นะคะลบ 8y คูณกับ 4x ลบ 8y แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็กระจายเลย 4x นะคะไปคูณ 4x แบบนี้ค่ะ ก็เขียนไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่คล่องเนาะแบบนี้แล้วก็ 4x นะคะไปคูณกับลบ 8y แบบนี้ค่ะ ก็เขียนเลยค่ะ ต่อไปนะคะแล้วก็บวกกับตรงนี้ด้านบนลบ 8y นะคะไปบวกกับคูณกับ 4x นะคะลบ 8y ไปคูณกับ 4x แบบนี้ แล้วก็นะคะลบ 8y คูณกับลบ 8y นะคะ นี่ ต่อไปนะคะเราก็หาค่าออกมานะคะ ตรงนี้นะคะคูณกันก็ได้เป็น 16 นะคะ x กำลัง 2แล้วก็บวกกับนะคะตรงเนี้ยคูณกันก็ได้เป็นลบ 32xy ค่ะ แล้วก็บวกกับอันนี้ก็ได้เป็นลบ 32xy เช่นกันนะคะ ก็เขียนไว้แล้วก็บวกกับตรงนี้นะคะคูณกันลบ 8y คูณกับลบ 8y ก็ได้เป็น 64y กำลัง 2นะคะทีนี้เราก็หาค่ามา นี่ก็ก้อนนี้นะคะ เป็นพจน์ที่คล้ายกันก็มารวมกันค่ะก็ได้เป็นลบ 64 นะคะ xy นะคะแล้วก็บวกกับนะคะ 64y กำลัง 2นะคะก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่ 12ต่อไปค่ะเป็นข้อที่ 13 นะคะ ข้อที่ 13 นะคะ จะเห็นว่าไม่ยกกำลังสองแล้ว แต่เป็นพหุนามกับพหุนามคูณกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับลากเลยแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็จะได้เป็น x นะคะ คูณกับ 2x แล้วก็นำ x ไปคูณกับลบอะไรคะ x ไปคูณกับลบ1นะคะ นี่บวก x คูณกับลบ1และด้านบนนะคะ นี่ลบ2ไปคูณกับ 2x ตรงนี้ค่ะ นี่ลบ2คูณกับ 2x และก็สุดท้ายนะคะลบ2นะคะไปคูณกับลบ1เนาะก็ บวกกับลบ2คูณกับลบ1นะคะทีนี้เราก็หาค่าออกมานะคะ ตรงนี้นะคะคูณกันก็ได้เป็น 2x กำลัง2ค่ะทุกคนต่อไปนะคะพจน์นี้คูณกันนะคะก็ได้เป็นลบ x นะคะก็เขียนไว้ ต่อไปก็บวกนะคะตรงนี้คูณกันก็ได้เป็นลบ 4x นะคะ นี่และต่อไปก็บวกนะคะตรงนี้คูณกันลบ2คูณกับลบ1นะคะก็ได้เป็น2ค่ะทีนี้เราก็นำพจน์ที่คล้ายกันนะคะมารวมกันเลยก็ได้เป็น 2x กำลัง2ส่วนพจน์นี้คล้ายกันนะคะลบ x บวกกับลบ 4x ก็ได้เป็นบวกกับลบ 5x นะคะแล้วก็บวกกับ2ค่ะให้สวยงามนะคะก็ได้เป็น 2x กำลัง2บวกกับลบชนกันก็ได้เป็นลบค่ะก็ได้เป็นลบ 5x นะคะบวก2ดังนั้นข้อนี้นะคะตอบได้เลยค่ะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่ 13 นะคะ ผ่านไป ต่อไปค่ะไปดูข้อที่ 14 นะคะ เนี่ยเราก็คล่องแล้วเราก็อาจจะทำไปเลย นี่ 3x นะคะ ไปบวกกับ x เอ้ย 3x นะคะ ไปคูณกับ x นี่ 3x คูณกับ x นะคะ ต่อไปนะคะ 3x ไปคูณกับ 5 นี่ การโยงก็จะทำให้ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนี่ ลบ4ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับ x แล้วก็บวกไป บวกกับลบ4นะคะ คูณกับ x ต่อไปก็บวกกับนะคะ สุดท้ายก็คือลบ4ไปคูณกับ 5 นั่นเอง นี่ลบ4ไปคูณกับ 5 นะคะ ทีนี้เราก็หาผลลัพธ์ออกมาเลย อันนี้คูณกันนะคะ ก็ได้เป็น 3x กำลัง2ค่ะ ส่วนตรงนี้คูณกันก็ได้เป็น 15x ค่ะ นี่ ต่อไปนะคะ ตรงนี้คูณกันก็ได้เป็นลบ 4x ค่ะ แล้วก็บวกนะคะพจน์นี้นะคะ คูณกันก็ได้เป็นลบ 20 ค่ะ ทีนี้เราก็รวมพจน์ที่คล้ายกันเลยกันนะคะ ก็ได้เป็น 15x นะคะ แล้วก็บวกกับลบ 4x ก็ได้ตรงนี้รวมกันแล้วก็จะได้เป็นบวกกับ 11x เนาะ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้นะคะ บวกกับลบชนกันก็ได้เป็นลบนะคะ ก็เขียนไว้เลยลบ 20 ดังนั้นก็ตอบได้เลยค่ะ สำหรับข้อที่ 14 นะคะ ต่อไปค่ะทุกคนไปดูข้อที่ 15 นะ ข้อที่ 15 เราก็ลากเลย นี่ ได้เป็น 7x นะคะ คูณกับ 3x แบบนี้ แล้วก็บวกนะคะ 7x นะคะ ไปคูณกับ 2 นี่ 7x คูณกับ 2 แล้วก็บวกนะคะ 1 คูณกับ 3x นี่ 1 คูณกับ 3x แล้วก็ต่อไปก็ 1 นะคะ ไปคูณกับ 2 ค่ะ แล้วก็หาค่าออกมา ก็จะได้เป็น 21x กำลัง2นะคะ บวกกับตรงนี้บวกกันก็ได้เป็น 14x เนาะ ตรงนี้คูณกันนะคะ ก็ได้เป็น 14x ต่อไปนะคะ ก็บวกกับ 1 คูณกับ 3x ก็ได้เป็น 3x ค่ะ แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 2 ก็ได้เป็น 2 ค่ะ แล้วเราก็รวมพจน์ที่คล้ายกันนะคะ ได้เป็น 21x กำลัง2ค่ะ นี่ 14x นะคะ บวกกับ 3x ก็ได้เป็น 17x ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็บวก 2 อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ตอบแล้วนะสำหรับข้อที่ 15 ถ้าเราเริ่มคล่องแล้วนะคะ เราอาจจะทำไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาตรวจคำตอบดูเนาะดูข้อที่ 16 นะคะ ก็ลากไปแบบนี้ ได้เป็น 4x นะคะ คูณกับ 2x นี่ บวกไว้ก่อนนะคะ เขียนบวกไว้เลย 4x ไปคูณกับลบ3แบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็บวกต่อไปอีกนะคะ 1 ไปคูณกับ 2x นะคะ แบบนี้ นี่ แล้วก็บวกต่อไปอีกนะคะ 1 ไปคูณกับลบ3นี่ 1 คูณกับลบ3อย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะคะลบ3นะอันนี้นะ ต่อไปนะคะ เราก็ดำเนินการคูณกันเลยค่ะทุกคน อันนี้คูณกันนะคะ ก็ได้เป็น 8x กำลัง2แล้วก็บวกกับพจน์นี้นะคะ คูณกัน 4x คูณกับลบ3ก็ได้เป็นลบ 12x ค่ะ แล้วก็บวกกับนะคะ ตรงนี้คูณกันนะคะก็ได้เป็น 2x ค่ะแล้วก็บวกกับ นะคะ1คูณกับลบ3ก็ได้เป็นลบ3ค่ะ แล้วก็หาค่าออกมาก็เป็น 8x กำลัง2นะคะนำพจน์ที่คล้ายกัน มีลบ 12x นะคะบวกกับ 2x ตรงนี้ก็ได้เป็นลบ 10x นะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้บวกกับลบชนกันนะคะก็ได้เป็นลบเนาะก็ลบ3ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยค่ะ 8x กำลัง2ลบ 10x ลบ3นั่นเองเนาะสำหรับข้อที่16นะต่อไปค่ะไปดูข้อที่17นะ ข้อที่17ลากไปนะคะนี่ถ้าเราคล่องแล้วอาจจะเขียนไว้เลย2คูณกับ1แบบนี้ค่ะได้เท่าไหร่ก็เขียนลงไปเลยได้2ต่อไปนะคะ2ไปคูณกับ 5x แบบเนี้ย ได้คำตอบแล้วก็เขียนลงไปเลยก็คือ 10x ต่อไปนะคะลบ 3x นะคะคูณกับ1แบบนี้ค่ะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะได้ลบ 3x ต่อไปนะคะลบ 3x ไปคูณกับ 5x นี่ลบ 3x นะคะไปคูณกับ 5x การคูณเอกนาม เอาตัวเลขมาคูณกันก่อนอันนี้ได้ลบ15เขียนไว้เลย ต่อไป x กับ x นะคะคูณกันก็ได้เป็น x กำลัง2นี่ทีนี้เราก็หาผลรวมออกมานะคะให้เป็นพจน์ ให้เป็นพหุนามที่สำเร็จนะก็ได้เป็น อันนี้2ส่วนตรงนี้นะคะ 10x นะคะลบ 3x ตรงนี้ก็ได้เป็นบวก 7x นะคะและต่อไปนะคะตรงนี้ก็ติดไว้เลยค่ะก็เป็นลบ 15x กำลัง2หรือนะคะเราจะเรียงดีกรีใหม่ก็เอาเป็นลบ 15x กำลัง2บวก 7x นะคะบวก2ก็ได้ นะคะตอบแบบไหนก็ได้นะคะทุกคนโอเคเนาะสำหรับข้อที่17นะคะ เรียบร้อยต่อไปค่ะไปดูข้อที่18ได้เลย นี่คูณกันเลยถ้าคล่องแล้วนะคะ 4x คูณกับ3นะคะก็เป็น 12x ต่อไป 4x ไปคูณกับลบ2ค่ะก็ได้เป็นลบไปนะคะลบ7นะคะไปคูณกับ3ก็ได้เป็น ลบ21ต่อไปนะคะลบ7ไปคูณกับลบ 2x ก็ได้เป็น 14x นะคะก็ ต่อไปนะคะเราก็รวมพจน์ที่คล้ายกันนะคะก็ได้เป็นอันนี้มีพจน์ไหนที่คล้ายกันบ้างก็มี ก็ดูว่าพจน์ไหนที่คล้ายกันบ้างนะคะก็จะเห็นว่า 12x นะคะกับ บวก 14x อย่างนี้มันคล้ายกันนะคะแล้วก็รวมได้เป็น 26x นะคะทุกคนแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนี่ แล้วก็เรียงดีกรีใหม่ก็จะได้เป็นลบ 8x กำลัง2บวก 26x นะคะลบ 21 เวลาเรียงดีกรีก็เรียงจากมากไปน้อยนะคะเห็นไหมเป็นดีกรี2 1นะคะแบบนี้ นะก็ตอบได้เลยเนาะสำหรับข้อที่18นะคะทุกคนต่อไปค่ะไปดูข้อที่19เลย ข้อที่19เนาะ ก็ไปเลยค่ะนี่ x คูณกับ 7x กำลัง2ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เป็น 7x กำลัง3เนาะต่อไปนะคะ x ไปคูณกับ4นะคะก็ได้เป็น 4x ต่อไปนะคะ2ไปคูณกับ 7x กำลัง2ก็ได้เป็น 14x กำลัง2นะคะต่อไป2ไปคูณกับ4ก็ได้เป็น8ค่ะทีนี้เราก็รวมพจน์นะคะที่คล้ายกันเลยก็ได้เป็น 7x กำลัง3นะคะ มันไม่มีพจน์ไหนที่คล้ายกันเลยนะคะทุกคนดังนั้นเราตอบได้เลยแล้วก็ดีกรีมาเรียงจากมากไปน้อยก็ 7x กำลัง3บวก 14x กำลัง2บวก 4x นะคะบวก8นะดังนั้นข้อที่19ก็สามารถตอบได้เลยเนาะ เพราะว่ารวมกันไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคนโอเคต่อไปนะคะเป็นดูข้อที่20ได้เลยค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะสำหรับข้อนี้ x นะคะไปคูณกับ x กำลัง2ตรงนี้นะคะก็ได้เป็น x กำลัง3ต่อไป x ไปคูณกับลบ1ก็ได้เป็นลบ x ค่ะแล้วด้านบนลบ1นะคะไปคูณกับ x กำลัง2ก็ได้เป็นลบ x กำลัง2ค่ะ ต่อไปนะคะลบ1ไปคูณกับลบ1นะคะก็ได้เป็นบวก1ค่ะ ก็เรียงดีกรีใหม่นะคะทุกคนนี่จากมากไปน้อยนี่คือมากสุดกำลัง3มากสุดก็เรียงไว้เลยต่อไปก็เป็นกำลัง2นี่ก็ได้เป็นลบ x กำลัง2ต่อไปกำลัง1ก็ลบ x แบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็บวก1นะคะดังนั้นข้อที่20นะคะก็เรียบร้อยนะทุกคนก็ตอบไปได้แล้วต่อไปนะคะไปดูข้อที่21ค่ะ อย่างรวดเร็วเลยนะเรียงดีคูณได้เลยค่ะ 2x นะคะไปคูณกับ 2x กำลัง2 2x นะคะคูณ 2x กำลัง2บวกกับต่อไป 2x ไปคูณกับ1ต่อไปนะคะลบ3นะคะบวกกับลบ3นะคะไปคูณกับ 2x กำลัง2บวกกับต่อไปลบ3นะคะไปคูณกับ1แล้วก็หาค่าออกมาตรงนี้นะคะคูณกันได้เป็น2คูณ2เป็น4เนาะสัมประสิทธิ์คูณกันก่อนต่อไป x คูณกับ x กำลัง2ก็ได้เป็น x กำลัง3เขียนไว้เลยค่ะแบบนี้ ต่อไปตรงนี้คูณกันก็ได้เป็น 2x นะคะแล้วก็บวกกับ ตรงนี้คูณกันก็ได้เป็นลบ 6x กำลัง2นะคะ แล้วก็บวกกับนะคะลบ3คูณกับ1ก็ได้เป็นลบ3ค่ะ ก็ดูซิว่าสามารถรวมได้อีกไหมมีพจน์ที่คล้ายกันไหมถ้าไม่มีก็เรียงดีกรีใหม่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะได้เป็น 4x กำลัง3สูงสุดละต่อไปนะคะอันนี้คือรองลงมาก็คือบวกกับลบชนกันก็เป็นลบเนาะก็เรียงใหม่ก็ได้เป็นลบ 6x กำลัง2บวก 2x นะคะ ต่อไปบวกกับลบชนกันก็เป็นลบอันนี้ก็ได้เป็นลบ3ค่ะ ก็ตอบแล้วนะคะนี่สำหรับข้อที่21นะต่อไปนะคะไปดูข้อสุดท้ายนะคะไปดูข้อสุดท้ายนั่นคือข้อที่22นั่นเองนะคะทุกคน ข้อที่ 22 เนี่ยจะเห็นว่าอันนี้มี x ลบ1ต่อไปเนี้ย x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แปลว่าเราต้องหาค่าก้อนก้อนนี้ออกมาก่อนนะคะถ้าเราลองไปเขียนดูแล้วเนาะถ้าลองเขียนดูแล้วมันจะได้เป็น x ลบ1ส่วน x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยถ้าเราลองคูณดูแล้วนะ อันนี้ครูเขียนไว้ก่อนก็ได้เนี่ย มันคือ x ลบ1คูณกัน2ครั้งแล้วจริงๆมันมีสูตรอยู่นะทุกคนมันจะง่ายมากกว่านี้ด้วยได้เป็น x กำลัง2ลบ 2x บวก1เนี่ยสูตรพวกนี้มันจะเห็นแป๊บเดียวคือมันจะรู้เลยนะคะ โอเคครูขอเอามาเขียนเลยเนาะx กำลัง2ลบ 2x บวก1แบบนี้ค่ะทีนี้หลักการก็คือตัวตั้งเหมือนเดิมแล้วก็ใช้หลักการการกระจายเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่ ครูขอกระจาย x ไปคูณกับ x กำลัง2แบบนี้แล้วก็เขียนเลยก็เป็น x กำลัง3ต่อไปนะคะ x ไปคูณกับลบ 2x แบบนี้ค่ะก็ได้เป็นลบ 2x กำลัง2ต่อไปนะคะ x ไปคูณกับ1นะคะก็ได้เป็น x ค่ะ ต่อไปนะคะนี่ลบ1ไปคูณกับ x กำลัง2ตรงนี้ก็ได้เป็นลบ x กำลัง2ค่ะต่อไปนะคะลบ1ไปคูณกับ ลบ 2x นะคะก็ได้เป็นบวก 2x ค่ะ ต่อไปนะคะลบ1ไปคูณกับ1ตรงนี้ก็ได้เป็นลบ1ค่ะ แล้วเราก็ เรียงดีกรีนะคะก็เป็น x กำลัง3นะคะมากที่สุดต่อไปก็นำเอา ดีกรีถัดลงมาก็คือลบ 2x กำลัง2กับลบ x กำลัง2นะคะก็ได้เป็น ลบ 3x กำลัง2ค่ะ ทีนี้ก็ดูพจน์ไหนที่คล้ายกันอีกนี่ก็จะมี x กับ 2x นะคะบวกกันก็ได้เป็น 3x ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ลบ1ก็ติดไว้เลยรวมกับใครไม่ได้แล้ว นะดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะทุกคนนะ โอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 6.3 ขอไข่นะคะในตอนที่2นั่นคือตั้งแต่ข้อที่12ถึงข้อที่22นะคะก็มีเพียงแค่นี้ต่อไปนะคะไปดูข้อถัดไปนั่นคือข้อที่3ใหญ่ได้เลยค่ะ